ตั้งแคมป์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ตั้งแคมป์ Channel เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้เลือกอายกับเพื่อนๆจะไปเดิน ขึ้นไปยอดเขาแล้วก็เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปตั้งเต็นท์กัน ที่นี่ที่ไหน เดี๋ยวขึ้นไปแล้วเดี๋ยวบอกอธิบายไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราเตรียมตัวเสร็จแล้วกำลังเดินขึ้นไป
This is what it's showing.
กำลังดูว่าจะเดินไปที่ไหนนะคะ
Showing here, so
I make like this.
don't know.
Yeah,
Did you leave the liquor on?
they're pricey though.
Yeah, I was thinking about getting one for Gabe, so she can like have some help of keeping up with me <laughs> or doing uphill.
A lot of biker here.
Doing the uphill, it's not going to make you go faster than the downhill.
Right.
เราเจอคนปั่นจักรยานที่นี่นะคะ คนที่นี่เขาชอบปั่นจักรยานภูเขา
How's that coming down? But even just like
แต่เขาไม่รู้จักกันนะเนี่ย เขามาแล้วเขาก็เจอกันแล้วเขาก็คุยกัน
Not bad.
So now you're taking the rim trail?
Tahoe Rim Trail นี่คือ Lake Tahoe นะคะ
Go all the way around. You backpack all the way around.
ทุกคนเห็น lake แล้วตรงนู้น ใช่ไหม ไม่ใช่ อุ้ย <laughs> สวยไหมคะ ใครว่าสวยยกมือขึ้น <laughs> ตอนนี้เราน่าจะเดินได้ประมาณ2 ไมล์ได้แล้วมั้ง <laughs> แล้วก็มีคน เดินมาข้างหลังเรา ที่นี่นะคะกฎ ก็คือถ้าเราเดินช้าเราต้องหยุด ให้คนข้างหลังคนเดินเร็วอ่ะ เดินก่อน หรือถ้ามีคนเดินสวนเรามาอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ต้องมี สักคนอ่ะ หยุดให้อีกฝ่ายหนึ่งเดินก่อน มันเป็นมารยาท ซึ่ง ก็ดีนะคะ น่ารักดี ดอกไม้ก็สวย ดอกไม้ข้างทางเป็นสีม่วงนะคะ เห็นไหม เนี่ย อุ้ยมีน้ำมินิน้ำตกด้วย ล้างมือหน่อย เห็นผานี่ไหมคะทุกคนใหญ่มากเลย นี่เข้าไปสำรวจ
Not yet.
Are you a climber?
I do a bit.
ซูมซูมซูมหนูตัวน้อย
อุ้ยเหมือนเพิ่งจะเกิดเลยอ่ะ
อุ้ยน่าจะเพิ่งจะเกิดนะเนี่ย
ใช่
ไม่กล้าจับกลัว กลัวเป็นโรคอะไร มา เราเจอหนูแต่เรา ไม่กล้าช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นกลัวโรค นะคะ ไปเดินกันต่อ
You got that.
อุ้ย
They're bite testing. Yeah.
เนี่ย Thank you. Thank you. ทุกคนเจอน้ำตกอีกแล้วนะคะ น้ำตกขนาดใหญ่ เหนื่อยมากนะคะทุกคน ขอนั่งพักก่อน จะเป็นลม ดูปากสิ แห้งกราน นั่งพักใต้ต้นไม้ โอ้ย ตั้งแคมป์ ทุกคนใกล้ถึงแล้ว นู่นเห็นไหม บนสูงๆนู่น ถึง <laughs> อีกประมาณ 1 ไมล์นะคะจะถึง ดูสิ ดูวิวไปก่อน Oh my god this is hard trail.
We're almost done.
Yeah, we're almost there.
Like half miles.
I just gonna grab and then we walk.
Oh, where is the tail?
This way.
Oh.
Now we have to go across this area. <laughs>
Vroom.
Okay, the rope.
สวยไหมทุกคน
It looks like there's some people up on that.
<laughs> ไอ้สีเดียว
It's so funny.
ไอ้สีเดียว
Oh, okay. I thought you were taking a still picture.
พัก แวะพักเหนื่อยแล้วก็ชมวิวไปด้วยนะคะตอนนี้ อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว บ๊ายบาย
เหนื่อยก็ต้องกินนะคะ ไม่กินเนี่ยไม่มีแรงเดินขึ้นไปแน่ๆ
อันนี้สาวๆก็เดินช้านะคะ หนุ่มๆคุณชายทั้งหลายก็เดินขึ้นไปแล้วนู่นนำหน้าไปเลย
The more I get, she misses you. But she would never change her mind to carry it again for you.
ว้าวสวยไหมคะทุกคน อีกประมาณน่าจะ500 เมตรใกล้จะถึงข้างบนแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยตอนนี้ เดินขึ้นมาความสูงได้ประมาณ 10,000 10,000 10,000 ภาษาไทยคือ 10,000 elevator นะคะ Can you follow me?
I woke up thankful today, thankful today, thankful for the good vibes flowing in my veins, thankful for peace in the air that I breathe, thankful God smiles when he sees you and me. I woke up thankful today, thankful today, thankful for the good vibes flowing in my veins, thankful for peace in the air that I
ที่นี่นะคะก็คือ Lake Tahoe นะคะ เลือกอายอ่ะก่อนหน้านี้อยู่ในเมือง มาอยู่อเมริกาแล้วก็อยู่ในเมือง2 ปี แล้วคราวนี้ เจอแฟนคุณชายเนี่ยนะคะเขาก็แล้วอยู่มันช่วงโควิดพอดีก็เลยย้ายบ้านเนี่ย มาอยู่ที่ Lake Tahoe กันบ้านของเราน่าจะอยู่ประมาณนู้นนะทุกคน เห็นไหม บ้านของเราน่าจะอยู่ประมาณนู้นอ่ะ แล้วเราก็ขับรถมาชั่วโมงครึ่งนะคะ มาถึงข้างล่างของเขาลูกนี้นะคะ แล้วเราก็เดินขึ้นมา ไม่รู้ว่าตอนนี้ใช้เวลากี่นาทีในการเดินขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ว่าเลือกทางไม่ไหวจริงๆขาสั่นจะร้องไห้หิวข้าวด้วยอ่ะ มาถึงจนได้นะคะ เหนื่อยมาก เอาให้ดูวิวกันเลย ความสูงนะคะ 1,800 feet
What a perfect
โอเค ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปการเดินทางของเลือกอายด้วยนะคะ
No, I never got
พบกันใหม่ ตั้งแคมป์ Channel บ๊ายบาย
but he'd be glad to see it put to use.
ฝากกด subscribe และกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
Hears these strings.
ตั้งแคมป์